สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ปาล์ม Bicycle Channel ครับ อันนี้ก็คือคลิปที่ตามมาจากคลิปที่แล้วนะ ก็ผลตอบรับดีมากครับ หลายๆ คนก็บอกว่าต้องทำเสือภูเขาละ โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึงเสือภูเขานะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมไหนๆจะมาบอกชาว YouTube แล้ว ก็จะมาบอกน้องจูนด้วย
สวัสดีค่ะ
ครับน้องจูนก็จะมาเรียนรู้พร้อมกับเรานะครับผมก็คือพูดง่ายๆคือถ้าคุณไม่มีความรู้เลย ไม่มีความรู้อะไรเลยเกี่ยวกับชุดเกียร์นะ ลองฟังคลิปนี้ดูนะครับผมก็จะเข้าใจ แต่ว่าเราจะพูดไม่ใช่แบบว่าชุดเกียร์เป็นยังไงไงนะครับ เราจะบอกว่ามันผสมอะไรได้บ้างมันดีกว่ายังไงนะครับผมก็วันนี้เราจะพูด สองค่ายใหญ่ๆในโลกก็คือตัว Shimano กับตัว sram นะครับก็ Shimano ก็แน่นอนนะครับผมเป็นเทคโนโลยีจากญี่ปุ่นดังมากในประเทศไทยเนี่ยก็คือผมตีให้เลยแบบที่เจอในร้านนะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น Shimano หมดเลย อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น sram นะครับก็ Shimano ก็ยอดฮิตอยู่แล้วนะครับ มีอะไร aftermarket เยอะแยะสามารถซื้อของแบรนด์จีนอะไรต่างๆ เข้ามารวมก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว sram ก็ยอดนิยมในกลุ่ม บางคนดีกว่าครับ แต่ว่าเขาก็ฮิตเหมือนกันเป็นเกียร์ที่ดีเทคโนโลยีดี สูงกว่า ผมว่าสูงกว่า Shimano หลาย ๆ ทางนะครับผม แต่ว่า สองอย่างเนี่ยอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นก็ มีข้อดีข้อเสียต่างกัน คลิปนี้จะไม่ได้บอกว่าอะไรดีกว่านะครับผมให้คุณไปพิจารณาแล้วก็ลองถามคนที่มีประสบการณ์ดูว่าตัวไหนจะดีกว่านะครับผมสำหรับตัวผมเนี่ยเสือหมอบไปใช้เป็น sram หมดแล้วนะ แต่ว่าเสือภูเขาก็อยากจะใช้ sram อยู่ เพราะว่าอยากจะใช้ไฟฟ้าที่มันไร้สายนะ ก็เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมวันนี้ลองดูว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพูดตั้งแต่ตัวถูกสุดไปยันแพงสุดนะครับผมของทั้งสองยี่ห้อ โอเคงั้นเราจะมาคุยตั้งแต่ตัวถูกสุดไปถึงแพงสุดนะ เริ่มต้นนะครับผมจาก Shimano ก็คือตัว Tourney นะครับ อันนี้ผมขอมัดรวมเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้คุยไปละหนึ่ง take แค่คุยไปถึง Deore เฉยก็ปาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็คือขอตัดให้มันสั้นๆนะครับผมให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือตัว Tourney ก็คือตัว แปด speed จะเป็นตัวที่ถูกที่สุด ส่วนมากก็จะเจอกับตัว Complete Bike ที่มาจาก ถูกๆต่างๆนะครับผมรถในราคาจักรยานในราคาประมาณ สามพัน สี่พัน ขึ้นไปนะครับ ก็จะได้ตัว Tourney ขึ้นมาแล้วนะตัว Tourney เนี่ยพูดง่ายๆครับ Shimano จะมีบริษัทที่ผลิตเนี่ยจะมีโรงงานอยู่ที่ญี่ปุ่นแน่นอนก็คือตัวแพงๆ ตัวไฟฟ้าตัว top high-end ของเขาเนี่ยจะอยู่ญี่ปุ่นหมดเลย แล้วก็จะมีโรงงานอยู่ที่มาเลเซีย อินโดนีเซียนะครับเขาก็จะกระจายไปอย่างนี้ แต่ผมไม่แน่ใจนะตัวนี้ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกให้นะครับผมว่าตัว Tourney เนี่ยมีบริษัท Shimano อยู่ในจีนหรือเปล่า เพราะว่าสินค้าจักรยานจากจีนต่างๆ ก็จะมาจาก Tourney เยอะแยะมากเลยนะครับผมแถมยังไม่พอ มีของก๊อปหน้าตาเหมือนกันทุกอย่างเป๊ะเลยนะครับผมแล้วแต่ใครจะไปเขียนสกรีนว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ ก็จะเป็นสไตล์ของ Tourney หมดเลยนะครับ การใช้งานก็โอเคมั่นคงใช้ได้นะครับผมก็ถือว่าอยู่ในเกรดคำว่าใช้ได้อยู่ สามารถใส่ได้ตั้งแต่ เจ็ด แปด เก้า speed ใส่ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงมันเยอะเพราะว่าอะไหล่มีขายในราคาไม่กี่ร้อยบาท สามสี่ร้อย บาทอะไรประมาณนี้นะครับผม Tourney ก็สามารถมีให้เลย ก็ตัว Tourney นะครับผม จะไม่แนะนำว่าอยู่ๆว่าเราจะไปซื้อ groupset Tourney ไม่มีขายนะครับ ส่วนมากเขาจะผสมกันหลายๆหลายตัวเหมือนกัน ก็ติดรถไว้ค่อยอัปเกรดทีหลังนะครับผมก็จะมีขายทั่วไปมือ สอง เยอะแยะมากเลยบางคนถอดยังไม่รู้จะไปขายไหนเลยนะครับผมตัว Tourney ต่อมานะครับขึ้นมาอีกหน่อยก็คือ อันนี้ผมขอมัดรวมเลยนะ Altus Acela Alivio นะครับผม สาม ตัวนี้ก็จะเป็น เก้า speed ตัวเริ่มต้นของตัว Shimano นะครับก็ติดมากับ Complete Bike ที่แพงขึ้นมาอีกนิดนึง ดีครับมั่นคงแม่นยำยังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ อีกหน่อยมันก็จะดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ตัว ฝั่ง sram บ้าง ฝั่ง sram ก็จะมี เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เก้า นะครับผมก็จะเป็น เก้าถึงสิบ speed แล้วแต่ generation ต่างๆนะครับผม การใช้งานก็อย่างที่บอกว่าใช้ได้นะครับ ถ้าอยู่ๆบอกให้ไปซื้อ อัปเกรดจะเป็น Alivio ยกเซตอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำเพราะว่าบวกเพิ่มนิดหน่อยไป Deore ดีกว่านะครับผม เพราะฉะนั้น สาม อย่างข้างล่างเนี่ยผมขอมัดรวมรวมกันเลยดีกว่าว่า ใช้ได้นะครับผมผสมกันได้ไหม สามสิ่งที่สำคัญที่สุด shifter สับจานตีนผีนะครับ ให้ใช้ยี่ห้อเดียวกันจะดีที่สุด ส่วนที่เหลือค่อยๆใช้ after market อะไรก็ได้นะครับตัวฝั่ง sram เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ ห้า ผสมกับ Shimano ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สาม สิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องใช้ด้วยกัน ครับ ตัว Alivio ก็ถือว่าดีขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ถ้าเทียบกันนะครับผมตัว Alivio สินค้าจะพรีเมียมขึ้นมานิดนึง แต่ว่ามันจะมีระบบที่ผม ที่ผมบอกว่ามันยังไม่ผ่านมันเป็นระบบ gen ใหม่ที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนเทคโนโลยีทั้งหมดเลย อ่าอย่างที่เคยบอกไปก่อนคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือตัว Shadow Plus Technology นะครับยังไม่มีแล้วก็จะมี Clutch System ที่สามารถปรับแต่งได้ยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็กลายเป็น entry entry level ไป ก็จะไม่สามารถแต่งอะไรได้เลย ก็ใช้งานไปได้เรื่อยๆนะครับผม อ่ะ งงเลยสิว่าระบบ อ่าอะไรนะ Shadow Plus เป็นยังไงนะครับผม เมื่อก่อนนะตีนผีมันจะออกมาเยื้องออกมาไกลมาก นะครับ และการขึ้นก็จะเป็นการขึ้นแบบ เป็นเส้นเกือบตรงอย่างนี้ นะครับ แต่ว่าตัว Shadow Plus มันจะขึ้นมาแบบเอียงๆ แล้วก็มันจะเก็บ ให้ตัวเนี้ยเข้าไปใกล้ที่สุด เพราะฉะนั้นการล้มมันจะไม่โผล่ออกมาเยอะ ตีนผีก็จะไม่หัก แล้วก็ตัวตัว drop out ก็จะไม่หักนะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างตัว enter entry level กับตัว Pro ขึ้นไปอีกหน่อยเนี่ยมันจะแตกต่างกันที่นี่ แล้วก็ตัวใหม่มานะ หลังจากตัว Alivio ขึ้นไปเป็น Deore ขึ้นไปนะครับผม gen ใหม่จะมีระบบตรงนี้เขาเรียกว่า Clutch System นะครับ ตัวเนี้ยก็คือตัวกันกระแทกไม่ให้ไม่ให้มันกระแทก สังเกตไหมครับผมถ้ารถจักรยานตัวถูกนะ เรากำลังปั่นอยู่แล้วเราตกหลุมปึกปึกแล้วก็โซ่มันจะตกไปโซ่อื่นปึ๊บปึ๊บแล้วก็ค่อยกลับมาที่เดิม นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีระบบกันสั่นอยู่ตรงนี้ สามารถปรับแต่งได้ตั้งแต่รุ่นรุ่นแพงนะครับผมขอขอไม่บอกว่ารุ่นอะไร เพราะว่าบางรุ่นก็พัฒนาขึ้นมานะ มันสามารถปรับแต่งได้ด้วย แต่ตัวนี้ยังปรับแต่งไม่ได้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวกันกระแทกสามารถ on กับ off ได้ นะครับ ถ้าปั่นเฉยๆ เราไม่ได้กระแทกไม่ได้ลง track นะครับ ไม่ได้ลูกรังก็เป็น off ไว้ เพราะว่ามันเข้าเกียร์ง่าย แต่ว่าถ้าโอเคถึงเวลาลง track แล้วเราเปลี่ยนเกียร์น้อยแต่เราจะลงปั๊บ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 ตีนผีมันจะเด้งใช่ไหมครับ on ไว้ แล้วมันก็จะแข็ง มันจะแข็งกว่าเดิมมากนะครับ ตรงนี้ อันเนี้ยก็คือตัว Shadow Plus แล้วก็ Clutch System ที่มาใหม่กับตัว Deore ขึ้นไปนะครับ ก็เหมือนกันกับตัวฝั่ง sram นะครับผมตัว sram ก็จะมีระบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าตัว Clutch System ไม่สามารถปรับแต่งได้ และไม่สามารถ on off ได้ด้วย ทุกอย่างมันเป็น auto set ขึ้นมาหมดนะครับ ของตัวฝั่ง sram โอเค งั้นก็จะเริ่มเข้ามาที่ที่เป็นโปรขึ้นมาแล้วนะครับผมระดับระดับที่ที่ไม่ติดรถ complete ละ บางครั้งก็ติดรถ complete อยู่แต่มันก็จะดีขึ้นนะครับผม ผมจะเริ่มพูดตั้งแต่ตัว Deore ขึ้นไป Deore
เดียวเลย
Deore บ้านเราเรียก Deore นะครับครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราไปคุยกับฝรั่งฝรั่งก็จะงง บอกว่า what are you using Deore ฮะเนี่ยเขาก็จะงงฝรั่งเรียก Dior นะครับผมผมพูดไปในหลาย ๆ คลิป คนก็ชอบคอมเมนต์กันนะ บอกว่ามันชื่อ Dior นะครับผมเหมือนนั่นแหละ เหมือน Twitter Leopard อย่างเงี้ยเขาก็ชอบคอมเมนต์เขาไม่ใช่อ่าน Leopard เขาเรียก Leopard นะครับ <laughs> ก็ผมขอพูดแบบไทย ๆ หน่อยแล้วกันนะ วันนี้คนไทยฟังเยอะมากกว่านะครับผมก็เริ่มต้นกับตัว Deore นะครับ มีตั้งแต่ gen เก่ามาแล้ว Clutch System เริ่มตั้งแต่รหัส เอ็ม หกพัน ขึ้นมานะครับที่เริ่มน่าใช้ตั้งแต่ เอ็ม หกพัน ก็จะเป็น สิบ speed แต่ว่าตอนนั้นก็เป็นปีเก่าละปีใหม่ขึ้นมานะครับผมจะผลิตออกมาอยู่ทั้งหมด สาม รุ่น ก็คือ Deore สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผม สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตัดทิ้งไปเลย เพราะว่ามันเป็น สิบ speed ไม่ต่างอะไรกับตัว เอ็ม หกพัน รุ่นเก่ามาก แล้วก็เมืองไทยก็ไม่นำเข้ามาด้วยนะครับผมขาย Shimano อยู่ผมเป็นตัวแทนทั้ง สอง บริษัทเลย ก็ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ไม่มีนะครับผมหรือว่าถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยแต่ สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ผมไม่เคยเห็นในร้านเลยนะ ต่อมานะครับผมเริ่มน่าสนใจก็คือตัว เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ อย่าลืมนะครับผมว่าขึ้นต้นด้วยตัว M ก็คือตัว Mountain Bike ตัว ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เนี่ยขายดีมากนะครับ เป็นส่วนมากดังก็เพราะว่าตัวหนึ่งคูณสิบเอ็ด นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี่รีวิวไปเยอะแล้วนะครับผมก็คือตัว เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ข้อดีของมันก็คือมันเป็นจานใบเดียวแบบนี้ หลายคนถามว่าถ้าผมซื้อตัว เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ผมไปใช้ สอง ใบได้ไหม สองใบอยู่ด้านล่างนะ ได้ไหม ไม่ได้นะครับผมไม่มีเกลียว ไปทำเองก็ได้ แต่ยากกว่าจะทำให้มันตรงนะนะครับ ตัว ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่ง speed หรือ สอง speed ควรเลือกเลยนะครับผมข้อดีของมันก็คือเป็น บี ซี ดี เก้าหก นะครับผมน็อตสี่ตัว สามารถซื้อเทียบเปลี่ยนใบจานได้ภายในราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับ จะเอาใหญ่แค่ไหน บริษัททำมาแค่ สามสิบสอง จะเอาใหญ่แค่ไหน สามสิบหก สามสิบแปด นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองง่ายๆ แล้วก็ตีนผีด้านหลังนะครับ จะเป็นตีนผีขายาวยาวมากๆเลย สร้างมาเพื่อ สิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด ได้เลย เพราะฉะนั้นตัวตีนผีของมันเนี่ยจะขาดตลาดไปก่อน เพราะว่าคุณจะใช้รุ่นเก่าอย่างเช่น เอ็ม หกพัน Deore สิบ Speed เนี่ยคุณไปซื้อจานแต่งข้างหลังมาให้เป็น ห้าสิบ มันยังไงมันก็ขึ้นไม่ได้ใช้รถลิงก์ก็ไม่เนียนนะครับ ทุกคนก็เลยมาเปลี่ยนตีนผีของ เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ขายาวหมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยขาดตลาดไปก่อนนะครับ ตัวนี้ฮิตมาก แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะว่าตัว Shimano Deore เนี่ย ขายของในตอนเนี้ยราคาประหยัดลงมามากนะครับ มาเทียบกับแบรนด์จีนราคาพอๆกับแบรนด์จีนเลย แต่ว่าได้ Shimano มาแล้ว ก็คืออย่างเงี้ยอย่าง เอ็ม ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ก็ขายในราคาเพียง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น group set นะครับผม ห้า ชิ้น ห้าพัน กว่าบาท เป็นอะไรที่เจ๋งแล้วก็ราคาประหยัดมากเลย หมดตลาดไปแล้วนะครับ รอมาละสามเดือนแล้วตอนนี้ก็ไม่มี ก็จบไปกับ ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับผมต่อมาก็คือ หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ จะเป็น Enter Level ของ สิบสอง Speed ของ Shimano ตัวแรกนะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ ก็คือมันเป็น สิบสอง Speed ที่เริ่มต้นด้วย สิบ ไปจบที่ ห้าสิบเอ็ด อ่ะ งงใช่ไหมครับว่ามันเริ่มต้นที่ สิบ ได้ยังไง มันเปลี่ยนตัว Hub Body นะครับผม เอช จี ของ Shimano ให้ไปใช้เฟืองของตัวเองชื่อว่า Micro Spine นะครับ เพราะว่า เอช จี Hub มันจะใหญ่ไม่สามารถสวม สิบ เข้าไปได้ สิบ มันต้องอยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นระบบใหม่แบบนี้นะครับ ตัวนี้อ่าครับ นี่คือ สิบสอง speed จาก Shimano ข้างหน้าจะเล็กสุดถึง สิบ นะครับ ถ้าคุณใช้ตัวตัวตัวเนี้ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจานหน้าคุณเล็กนะครับ เพราะว่าด้านล่างมันมี สิบ มันสามารถหนักขึ้นได้เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นจานหน้าใบเดียวของตัวนี้ก็ถือว่าควบคุมหมดเลย เริ่มต้นได้ที่ตัว Deore หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์คล้ายๆกัน หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ แพงกว่าจะอยู่ที่ หกพัน ต้นๆ แต่สินค้าก็จะพรีเมียมกว่านิดนึงนะครับผมเป็น สิบสอง speed อ่ะ มาดูฝั่ง sram กันบ้าง ฝั่ง sram เนี่ยเริ่มต้นตัวแรกเลยอ่ะ ตัวนี้ไม่มีในนะในนี้นะ เอ็น เอ็กซ์ ข้างล่าง เอ็น เอ็กซ์ มันจะมาอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวถูกกว่าชื่อว่าตัว เอส เอ็กซ์ นะครับ จะเป็น enter level entry level ของตัวที่เริ่มเป็น performance มานิดนึงละ แต่ เอส เอ็กซ์ เนี่ยทำมาให้ถูกที่สุดนะครับผม เทคโนโลยีต่างๆ material ต่างๆ ก็เลย drop ลงมา อย่างเช่นตัว เอส เอ็กซ์ เนี่ยยังจะเป็นขาจานแบบ สอง ฝั่งอยู่ จะไม่ติดแกนมาด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้ ดับเทคโนโลยีจะได้ใช้ตัว System ของเขาอีกแบบหนึ่งนะครับผม เอ็น เอ็กซ์ จะเป็นอะไรที่เริ่มต้นแต่ว่าเป็น Eagle System ที่เป็น สิบสอง speed ตัวแรก ตั้งแต่นี้ขึ้นมานะ ตั้งแต่ เอส เอ็กซ์ ขึ้นมาเป็น สิบสอง speed หมดเลยนะครับ เราจะไม่พูดถึงตัวเก่าแล้ว ไม่งั้นก็คุยกันเป็นชั่วโมงนะกว่าจะจบนะครับผม ก็เริ่มต้นกันที่ เอส เอ็กซ์ นะครับ ก็จะกลายเป็น สิบสอง speed ตัวแรกนะ ไม่มีแยกขายนะครับ ไม่มีแยกขายว่าเอา groupset เอส เอ็กซ์ หนึ่งชุดเนี่ยไม่มีแยกขาย ส่วนมากจะติดมากับ Complete Bike ก็จะมีแค่บางชิ้นเท่านั้นนะครับ ตัว เอส เอ็กซ์ ต่อมาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม เอ็น เอ็กซ์ ก็เริ่มน่าสนใจขึ้นมาอีกแล้ว ก็เป็นตัว Enter Entry Level เป็นตัวเริ่มต้นที่เป็น สิบสอง Speed Eagle System ครั้งแรกนะครับผมตัว เอ็น เอ็กซ์ ราคาขายแยกอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เก้า Material ต่างๆ เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปเจาะลึก detail ของแต่ละรุ่นอีกทีนะ ถ้าถ้าบอกวันนี้มันไม่ทันนะครับผม พูดง่ายๆนะ ตั้งแต่ตัว เอส เอ็กซ์ เนี่ย ไปถึงตัวแพงสุดเนี่ย จากราคาหลักพัน ไปจบที่ หกหมื่น กว่าเนี่ย น้ำหนักมันต่างกันตั้ง ตัวเบาตัวหนักสุดน้ำหนักอยู่ที่ สองพัน กับ สี่สิบหก กรัม แต่ตัวแพงสุดที่เขาทำออกมา น้ำหนักมันต่างกัน น้ำหนักเหลือแค่เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัม เปลี่ยน groupset เฉยๆนะครับ จากถูกไปแพงของตัว sram เนี่ยประหยัดไปเป็นครึ่งกิโลกว่า ครับ แล้วก็วัสดุมันต่างกัน ความแม่นยำอะไรมันต่างกันนะครับผม ต่อมาคือตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะครับผม ตัว เอส แอล เอ็กซ์ เนี่ยผมขอเทียบกับตัว เอ็น เอ็กซ์ มากกว่านะครับ ถ้าไอตัว เอส เอ็กซ์ เนี่ยผมขอให้มันไปคู่กับตัว Deore หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่เป็น สิบสอง speed นะครับเขาพยายามทำ range ออกมาให้มันเท่ากัน ราคาพอๆกันเพื่อให้ตีตลาดของแต่ละแบรนด์นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเทียบ เอส แอล เอ็กซ์ ให้กับตัว เอ็น เอ็กซ์ มากกว่า สิบสอง speed เหมือนกัน Material พอๆกันนะครับผม เอาจริงๆแล้วตัว ตัว sram น้ำหนักจะเบากว่านะครับ เอส แอล เอ็กซ์ จะหนักกว่านิดนึง แต่ว่าการ shift ของมันนิ่มนวลกว่านะครับบางคนบอก sram เร็วกว่านะครับ ก็ Double Tap ก็ทำได้เหมือนกัน เหมือนกันทุกอย่างเลยครับ แล้วแต่คุณจะชอบว่าเป็นแบรนด์ไหน เอส แอล เอ็กซ์ ก็จะขายอยู่ในราคาประมาณหมื่นบวกลบ เอ็น เอ็กซ์ ก็ขายประมาณหมื่นบวกลบเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับผม ก็อันนี้ก็จะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นก็คือตัว เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที จะอยู่ใน range ระดับหมื่นกลางๆนะครับผม เทียบเท่ากับตัว sram จี เอ็กซ์ นะครับตัว sram จี เอ็กซ์ เนี่ยตัวธรรมดานะครับจะเป็นราคาอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ แต่ว่า จี เอ็กซ์ เนี่ยจะมีของแต่งสามารถเลือกได้ว่าเป็น sram จี เอ็กซ์ ที่เป็นขาของมันขาคาร์บอนนะครับจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทบวกลบ แต่ว่าตัว Shimano เขาไม่เคยทำ crankset นะครับไม่เคยทำชุดขาจานที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลยเขาทำแต่อลูมิเนียมอย่างเดียว แต่อลูมิเนียมของเขาเบาแล้วก็มีความ มั่นคงคงทนมากเลยนะครับ ตัว จี เอ็กซ์ ก็เลยมีสอง option ให้เลือกว่าจะเอาขาจานอลูมิเนียมหรือว่าตัวคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มตังในราคาประมาณ ห้าพัน บาทต่อกรุ๊ปนะครับ ตัวขาจานของ คาร์บอนไฟเบอร์ค่อนข้าง แข็งแรงกว่านะ stiff กว่า น้ำหนักที่เรากดลงไปมันสามารถไปขับเคลื่อนได้ดีกว่านะครับผมตามที่เว็บฝรั่งเขาพูดไป เพราะฉะนั้นก็ตัว sram ตัว เอ็กซ์ ที นะครับก็เลยก็เลยเทียบกับตัว จี เอ็กซ์ นะครับดีขึ้นมา performance ดีขึ้นทุกอย่างเลยครับ ใช้งานได้จริงแข่งขันได้จริงทนแม่นยำนะครับ ดีทุกอย่างแล้วก็ตัวที่สำคัญก็คือมันจะเป็นรุ่นแรกของ เอ็กซ์ ที เนี่ยรุ่นแรกที่ตรงพูลี่นะครับผมจ็อก jockey pulley เนี่ย ที่เป็น ลูกปืนเข้ามา อย่างอื่นนะที่ตกลงมานะครับผมที่ลงมาที่ถูกกว่าเนี่ยมันจะเป็นแค่บูทนะครับ แล้วก็มีจาระบีเฉยๆแล้วก็หมุน แต่ว่าตัวนี้มันจะแข็งแรงกว่า เพราะว่าจะเริ่มเป็นตัวลูกปืนอยู่ข้างในเม็ดเล็กๆนะครับ มี สอง ตลับอยู่ด้านใน ก็จะเริ่มเป็น performance มากขึ้น น้ำหนักเบาขึ้นนะครับ มั่นคงแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาขึ้นมาอีกนะครับ เอ็กซ์ ที ก็จะออกมาเป็น เอ็กซ์ ที ดี ไอ ทู บ้านเราไม่ค่อยเห็นนานๆทีนะครับ ราคาไม่ถูก upgrade kit เฉยๆอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆนะครับ บ้านเราก็เลยไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่ ซึ่งตัวเนี้ยออกมานานแล้วยังใช้สายอยู่ จู่ๆเอ่อ sram ออกมาใหม่ล่าสุดเลย ที่เคยรีวิวไปนะครับผมก็คือตัว sram จี เอ็กซ์ Assist นะครับผม เอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือเป็นเกียร์ไฟฟ้า entry level ตัวแรกที่ทำออกมาในราคาประหยัดมากเลยเพียง สองหมื่น บวกลบ ก่อนหน้านี้ผมพูดไปว่า หมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วว่าราคาสูงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากรีวิวไปผมก็ไปหาซื้อเองก็หาซื้อไม่ได้ แล้วก็ราคาแพงขึ้นมาก็เลยยังไม่ซื้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าตัวแรกในราคาประหยัดขายเป็น upgrade kit เฉยๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาท น่าใช้มาก ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูรีวิวด้านบนได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ตัวนี้รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมา โอ้โห เริ่มหนักเข้าไปแล้ว เอ็กซ์ วัน เราจะไม่พูดถึงครับ ไม่มีผลิตแล้วเป็น สิบเอ็ด speed สิบสอง speed ยังไม่เคยเห็นเลยครับ ถ้าพลาดยังไงก็ขออภัยทีนะครับ ต่อมาก็คือเริ่ม performance ขึ้นมาอีกครับ ก็คือตัว เอ็กซ์ ที อาร์ นะครับ เอ็กซ์ ที อาร์ เนี่ยก็คือ พรีเมียมที่สุด เบาที่สุดนะครับ ก็คือฝั่งเสือหมอบก็คือตัวตัว Dura Ace นั่นแหละ ก็คือพรีเมียมขึ้นมานะครับ วัสดุก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับไทเทเนียมนะครับ การประกอบที่ดีที่สุด Make in Japan นะครับ ก็ให้ เอ็กซ์ ที อาร์ ไป ราคาก็โหดอยู่นะครับผม ราคาประมาณ สามสี่หมื่น บาท ไม่ค่อยชัวร์ราคาตัว เอ็กซ์ ที อาร์ เท่าไหร่นะครับ จะเห็นแต่แบบ performance นักแข่งจริงๆ ถึงจะใช้ตัว เอ็กซ์ ที อาร์ นะครับผม ก็จะมี สอง อย่างก็คือตัว เอ็กซ์ ที อาร์ กับ เอ็กซ์ ที อาร์ ดี ไอ ทู ราคาแพงมาก หกเจ็ด หมื่นทะลุไปนะครับผมตัว ดี ไอ ทู อืม ไม่ค่อยเห็นนะครับ เห็นแค่แบบคัน สอง คันตั้งแต่เปิดร้านมานะครับ ของตัว ดี ไอ ทู นะ อ่า แล้วก็ เอ็กซ์ ที อาร์ ยังพอเห็นบ้างนะครับผมมีคนใช้แล้วก็ชื่นชอบ performance ของ เอ็กซ์ ที อาร์ อยู่เบากว่า วัสดุดีกว่า แม่นยำกว่า นิ่มนวลกว่า ทุกอย่างนะครับผม perfect ที่สุดก็คือตัว เอ็กซ์ ที อาร์ ก็จะออกมาเป็นรหัส เอ็ม เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบสอง speed เฟืองมันก็เป็นแบบผสมกับไทเทเนียมกับเหล็กชั้นดีนะครับผม พรีเมียมมาก โอเค ต่อมามาดูฝั่งตัว sram นะครับ ตัว sram ก็จะเริ่มต้นนะครับผมกับตัว เอ็กซ์ โอ วัน กับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ โอ วัน จะถูกกว่า เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน จะแพงกว่านะครับ แต่ว่ายอดนิยมที่สุดทั่วโลกไม่ได้ใช้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หนึ่ง เขาจะใช้ เอ็กซ์ โอ วัน เพราะว่า เอ็กซ์ โอ วัน เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อความแข็งแรงโดยเฉพาะนะครับผม สำหรับสายแบบว่าสายลุยสาย downhill endurance enduro อะไรต่างๆเนี่ยตัว เอ็กซ์ โอ วัน เนี่ยทนที่สุด เขาไม่ค่อยแคร์น้ำหนักเขาเขาทำให้มันแข็งแรงที่สุดในน้ำหนักที่เบาที่สุดของตัว ตัวของมันนะครับผมราคาก็จะอยู่groupset เฉยๆ เทียบกับ เอ็กซ์ ที อาร์ ราคาก็พอๆกันราคาประมาณ สามหมื่นห้าพัน แต่ว่า ก็มี AXS เหมือนกัน ก็คือเป็น Upgrade Kit ที่เป็นไฟฟ้ามีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว ที่สุดของมันก็คือตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน เนี่ย แคร์เรื่องน้ำหนักที่สุดนะครับ ต่างกัน ที่ cage นะครับ ตัวตัว cage ตรงเนี้ยจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ แล้วก็ทำให้เบาที่สุดพรีเมียมที่สุดนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาที่สุด ต่างกันนะครับผมสองกรุ๊ปเนี่ยต่างกัน หกสิบเอ็ด กรัม แต่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน เนี่ยเป็นอะไรที่พรีเมียมมากนะครับ ใส่สำหรับรถที่ลุยน้อยกว่านิดนึง นะครับ ก็ ยังไงดี Enduro อย่างนี้นะครับผม Enduro ก็กำลังได้ Cross Country อะไรต่างๆเนี่ยที่เน้นเบานะครับ ตัว เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน นี้ก็จะขายดี แต่ว่าราคานะก็จะต่างกันประมาณ หมื่น บาท นะครับสำหรับตัวแบบว่า เป็นสายยังเป็นสายดึงอยู่นะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผม ต่อมาก็คือตัวท็อปที่สุดนะครับผมเทียบกับตัว เอ็กซ์ ที อาร์ ดี ไอ ทู ก็คือตัว เอ็กซ์ โอ วัน Axis กับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน Axis ที่ไปสูงสุดแพงสุดนะครับผมอยู่ที่ หกหมื่น กว่าบาท ราคาพอๆกับ เอ็กซ์ ที อาร์ ดี ไอ ทู นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะชอบค่ายไหน นะ เพราะว่า สอง อย่างนี้นะครับผมมีเหมือนกันหมดเลย เหมือนว่า ออกรุ่นนี้มาปุ๊บ อีกคนนึงก็ต้องออกมาให้มันเท่ากันให้ range มันเท่ากันนะครับ โอเคครับ งั้นก็ลากันไปก่อนนะครับผม คลิปนี้เยอะเหมือนกัน น่าจะทำคลิปย่อยออกมาอีกเยอะเหมือนกันนะครับผมว่าตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันไง ตัวนี้กับตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมมาพูดรวมๆให้ฟังเฉยๆว่าชุดเกียร์ไล่ลำดับยังไงนะครับผม ถ้าคุณกำลังจะซื้อจักรยานสักคันหนึ่งแล้วก็เกียร์มากับตัวนี้ก็จะช่วยคุณตัดสินใจได้ว่าอ๋อเกียร์มันอยู่ที่ระดับประมาณไหนนะครับผม ก็ มึนไหม
มึนเลยค่ะ
มึนอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้คลิปนู้นก็ยังมึนอยู่วันนี้ก็มามึนอยู่นะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับผมลากันไปก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆด้านจักรยานแบบนี้นะครับผมคลิปนี้น่าจะมึนๆหน่อยก็ขออภัยด้วยเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำแก้กันใหม่ไอตัวย่อยๆออกมาอีกทีนะครับผมวันนี้มันเยอะเกินไปครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ